อุ้ยอุ้ยพี่น้องสาวแหล่พ้อเห็ดอันนี้ เห็ด เห็ดแตรดำพี่น้องเห็ดแตรดำพูดอะ นี่เป็นเห็ดป่าที่ราคาแพงที่สุดใน
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
เมื่อนี้มาส่งลูกบัดที่นี่ก็เลยพ้ออ่าป่าข้างทางเนาะที่สาวแหล่เคยพ้อเห็ดมันปูก็เลย มาแวะจ้าพี่น้องแวะเบิ่งอุปกรณ์อิหยังก็บ่ได้เตรียมมาแต่ว่าค่ายอยู่คือว่ามีมีดแล้วก็ถุงหูหิ้วเนาะแล้วก็สาวแหล่ก็พ้อเห็ดมันปูเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเก็บกันเลยจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ไปตัดขาอยู่บ้านเด้อจ้ะเพราะว่าฟ้าวเนาะ ถ้าได้กินข้าวเช้ากันอยู่ เก็บมีดก่อน เพราะว่ามื้อนี้สาวแหล่สิได้ไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่อีกสามถังเนาะพี่น้อง วันนี้จะไปเก็บบลูเบอร์รี่อีกสามถังแล้วก็เอ่อ เห็ดเผิงขาไล่ เอ่อให้พี่เป้อีกให้ เพิ่นสั่ง สองโลเนาะพี่น้องแต่ว่าเห็ด อุ้ย สาวแหล่แก่มันเหยียบ ฝนตกเขากำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยหลายเขาก็บ่เอาเนาะ เขาบ่สังเกตเขาก็บ่เห็นเด้พี่น้องเพราะว่าเขา สีคือกันกับอ่า อันนี้เนาะ ก็ใบไม้ มีอีกไหม เอาไปพัดเนยนี่แซ่บเด้อพี่น้อง ไปล้างหาตัว ป้าก็บ่เป็นตาย้านดอกพี่น้อง อุ้ยอุ้ยพี่น้องสาวแหล่พ่อเห็ดอันนี้ เห็ด อุ้ย เห็ดแตรดำพี่น้องเห็ดแตรดำพูดอะ นี่เป็นเห็ดป่าที่ราคาแพงที่สุดในอ่านอร์เวย์นะพี่น้อง เห็ดแตรดำ พูดอะเขาก็ขึ้น โลละสามร้อยนะพี่น้องโลละสามร้อยนี่เป็นครั้งแรกที่สาวแหล่เก็บเห็ดมาห้าปี พุ่น พ่อน้องเอนาวิดาพ่ออีกแล้วพี่น้องนะ แต่แต่เก็บเห็ดมาห้าปีหัวแต่สิพ่อพี่น้องหัวแต่สิเคยเห็น อุ้ย ขายได้เด้อจ้าเห็ดอันนี้ขายได้แพงกว่าเห็ดอ่ามันปูสีเหลืองอีก พี่น้องเป็นแพเลย อุ้ยเก็บเก็บพี่น้องเก็บพ่อน้องเอนาเก็บแล้วพี่น้อง ดอกงาม เดี๋ยวซาแล้วฟ้าเก็บกันพี่น้องเอ้ย เก็บพี่น้องเก็บ ครั้งแรกเด้อพี่น้องตั้งแต่อยู่ นอร์เวย์ตั้งแต่เก็บเห็ดมาเพิ่งจะเคยเจอเนาะ แต่ว่าก็สิเคยพ้ออยู่ดอกว่าแต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักเนาะว่าเห็ดอีหยัง ฟ้าเก็บเอาเสียงดังบ่ได้พี่น้อง
Go to car and get lighter.
โอ้ย
Not have fire and smoke.
เฮ้ยพี่น้อง เขาจะออกคล้ายๆเห็ดอ่า มันปูดำขาสมเนาะเพราะว่าเขาจะเป็นหูข้างนี้ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง ห้องแห้งบ่ได้ โอ้ยยุง โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่คิดว่าฝันว่าสิพ้อพี่น้อง พ่อน้องเอน่าว่าแซ่บว่าสั่นเฮ็ดอันนี้ ฝนตกใส่เขาแล้วเขาเริ่มอันเปื่อยก็มีเนาะพี่น้อง จ้าแรกก็สิเลือกเอาแต่ดอกงามๆ อันนี้ว่าได้ขึ้น โอ้ ปลาทองคำอยู่ หลังบ้านนี่เอง เวลาเขาเกิดเขาเกิดเป็นหมู่เด้อพี่น้องเขาเกิดเป็นหมู่ ดอกงามคัก พี่น้อง โอ้นี่น้อยโพด โอ้หมันหมันพี่น้อง ทองคนนี้หมันหมัน แต่ว่าเห็ดชนิดนี่ รู้สึกว่าเขาสิเบานะพี่น้อง เบาคือจังเห็ดอ่า มันปูดำขาส้ม ถ้าบ่สังเกตบ่เห็นเด้อนี่ เพราะสีเขาดำเนาะองศาแหละจะเอาให้เบิ่งลักษณะดอกเขา นะพี่น้อง ลักษณะดอกเขา จะเป็นรูตรงกลางด้านหลังนี่จะเป็นสีมนๆเนาะ เขาสิบ่เหนียวคือมันปูดำแล้วพี่น้อง จับบ่ดีก็ขาด ดอกน้อยๆงามๆใช่ละ <laughs> พอดอกเอ๋นะ อู้หลายคักยุ่งก็หลายเห็ดก็หลาย ดอกน้อย ปาดดอกนี่แม่พี่น้อง สาวแหล่เก็บอย่างเดียวพี่น้อง ย่านคนได้ยินย่านคนหู โอ้ยุ่งหลายเถอะบุ โอ้ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องเป็นหวัด สาวแหล่เก็บอยู่ทางนี้ พ่อน้องเอน่า นั่งเก็บอยู่ทางพุ่น
Vær så god.
But very stone. <laughs> ทักทัก เขาขาดเร็วพี่น้องเห็ดชนิดนี้เขาต้องค่อยๆ เพราะฉะนั้นเขาสิบ่ได้ขาเขา เพราะว่า สาแหลลองดึงก็จังเห็ดมัดปู เห็ดมัดปู ขาส้มแล้วเขาขาดเนี่ย พี่น้อง คือว่าตอนนี้หลายเลยเนาะประมาณสามกิโลแต่ว่าเก็บเท่าได้เบิดจ้ะเพราะว่าคันทับกันหลายเขาสิเละเนาะเดี๋ยวสาวแหล่สิกลับบ้านไปกินข้าวก่อน กินข้าวแล้วก็เทเขาพึ่งไว้จักหน่อยก่อน แล้วสาวแหล่สิกลับมาตะมาเก็บอีกจ้ะพี่น้องไปไปบ้านกัน ดอกเขาพุ่นน่ะพี่น้อง สาวแหล่ หานั่น กรรไกรตัดเห็ดบ่พ้อแม่พี่น้องโอ้ย ขออนุญาตเลยจ้ะพี่น้องเอาขาขึ้นมานั่งพัดขัดสมาธิ บ่ถนัด ยังได้ซื้อกรรไกร ตัดขาเห็ดใหม่อยู่พี่น้อง แสงส่องบ่จ้ะสาวแหล่หันใหม่ แสงมันส่องเนาะ คืออันเด่นผัก อันนั้นแหมพี่น้อง คือจั่งอ่า แคป่าบ้านเฮาเนาะแต่แคป่าสีขาวเนาะ <laughs> คือบ่ อุ้ยนี่แฮ่งงามพุ่นน่ะเบิ่งขาเขา จะได้ซอกหากรรไกรใหม่อยู่ สมกับที่นั่น สาวแหล่อยากแวะเข้าป่าเนาะพี่น้องตอนส่งลูกเพราะว่ามื้อคืนนี่เนาะ มื้อคืนสาวแหล่ฝัน ฝันว่าได้เก็บเห็ดอันนี้ล่ะเพราะว่าเปิดเบิ่งอ่า คลิป ใน Youtube เนาะพี่น้องเห็นเขาเจ้าพากันเก็บเห็ดอันนี้เห็ดแตรดำ เบิ่งหลายๆเบิ่งหลายๆเก็บไปฝัน ก็เลยอยากเข้าป่า ป่าก็บ่ได้อยู่ไกลเดะ อยู่หลังบ้านนี่ใกล้ๆ เห็ดมันปูก็พ้อ เพราะว่าสาวแหล่เบิ่งเอ่อ พี่วันเนาะปีกายนี่เพิ่นไปเก็บ พี่วันไปเก็บแล้วก็เห็นอ่าเขาเจ้าอยู่ฟินแลนด์ เขาเจ้าเก็บสาวแหล่ก็เลยเปิดเบิ่งเอาไปมาเก็บไปฝันจ้อย กินคือเห็ดเอ่อ มันปูดำขาส้ม ปีกายนี่ก็พ้ออยู่เด้พี่น้องเห็ดชนิดนี้แต่ว่าเราบ่รู้เนาะว่า เห็ดอิหยังเนาะ ปีกายนี่พ้ออยู่ อันบ่เก็บเอาย้านคิดว่าเป็นเห็ดตายเบื่อเพราะว่าเขาเป็นสีดำเนาะ พอมาปีนี้ศึกษาเรื่องเห็ดหลายเก็บเห็ดหลายกว่าเก่าอีกก็เลย รู้เห็ด แล้วก็เปิดศึกษาในเอ่อ Youtube แหน่เบิ่งคลิป ผู้นั้นผู้นี้แหน่ โอ้ขาหัก เกิดแต่โดนเลยเด้พี่น้องพู้นน่ะ จนบาน โอ้ขาด เดี๋ยวสาวแหล่สิฟ้าวตัดขาเห็ดกันจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิไปเก็บอีกเนาะ เพราะว่า เอ่อเทิงบลูเบอร์รี่เราก็ต้องเก็บเทิงเห็ดเราก็สิเก็บ <laughs> ก่อนจบคลิปนี้ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย